อ้าวเกมเอ้ยในแล็บหลุดคนมาคนเดียวอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็เชิญมัน
เดียวอ่ะเรีย
ไม่เชิญเราเลยอ่ะเพื่อนทิ้งเราอ่ะ
แป๊บนึงดิเชิญอยู่เนี่ย Rapbeer อินไว้แล้ว
ใดเป็นหัวนี่หว่า
แน่นอนเฮียแน่นอนบอกเลย
เห็นขึ้นเลย
รถซูเปอร์ด้วยขึ้นแล้วเชิญอินไว้ไปแล้วเนี่ย มันขึ้นดิ
เอาตำรวจด้วยดีกว่า
ไอ้บ้า โอ้โห morning ฝนตกด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
ฝนตกด้วยเหรอ
ฝนตกด้วย แล้วตอนเช้าด้วย โอ้โห
สามรอบเลยเนี่ยไป first person ไอ้บ้า
เดี๋ยว
ไอ้ได ได
ทอยลัดเพจกูลั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไดไม่เอาลูกไม่เอา
คืออะไรอ่ะ
ติดได้ อะไรอะไร destroy อะไรคืออะไรวะ
เอางี้ดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาลัดเพจก็พอ
คืออะไรวะ
มันคืออะไร
มันจะระเบิดทุกสิบห้าวินาที คนที่อยู่หลังท้าย
โอ้โห
โอ้ไม่ได้เกิดอ่ะกูบอกเลย ไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิดอ่ะ
เร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเลย
ได้ ได้
สีสัน สีสันน่ะ
คือพลาดมากให้ได้เป็นหัวเนี่ย พลาดมาก
ชิบหาย
จำจำฮัตตาวิต้าได้ป่ะที่กูเป็นที่กูเป็นหัว
โอ้โห
โอ้ชิบหายพลาดอ่ะ
เราได้เราได้มีแต่งเลยนะเราได้มีแต่งเลยนะ
ไม่มีแต่งเว้ยไม่ให้
ทำไม
แม่งชนะกู
เร็วอย่างนี้
ได้ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยลูก ได้แคทอะไรมาหรือเปล่าลูก
เออ
ได้แคทอะไรเปล่ากินเนี้ย
ทียี่สิบแล้วกัน
ก็เมื่อกี้ดูกู ดี เอ็น เอฟ อะ
มันต้องลองรถใหม่
แล้วอย่าให้บอกแล้วอย่าให้กูเป็นหัวกูเป็นหัวแล้วกู
เบียร์เนี่ยมึงจะออกฟิล์มหมดทำไมเนี่ยมึงดูดิเนี่ย Destroy
เสือกเสือกในแม่งเสือกเป็นหัว
อย่าลืมนะสิบห้าวิคนหลังท้ายระเบิดนะเว้ย
กูไม่ได้เกิดอ่ะ กูไม่ได้เกิดอ่ะแล้วกดดันชิบหายฝนตกด้วยมึงดู
ข้างหน้าเว้ยมีคน
เดี๋ยวทำไมกูอยู่สุดท้าย
ฝนตกเลยเว้ย
เฮ้ยกูอยู่หน้าสุดเว้ย
ไปลูก นำทางให้พี่หน่อยลูกไปลูกไปแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ใคร
ใคร
สิบห้าวิ
ไอ้เกม เกมเฮ้ยเฮ้ย
สิบห้าวิสิบห้าวิเว้ย
โอ้ เออโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god
แต่ใครอยู่ท้ายสุดวะ
มาแล้ว
เกมทำไมรถเร็วกูวะ
อ้าวกูตัดไอเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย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 อะไรวะอะไรปิ๊ดปิ๊ดวะ
อ๋อถ้าคนมีปิ๊ดปิ๊ดแปลว่ารถตัวไหนจะระเบิด
กูใจคอ
เกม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 มีมาสามวิเกมมีมาสามวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันระเบิดแล้วจบเลยนี่หว่า
ตูม
จริงดิ
ไปแล้ว
เออ
ฮะฮะ
ระเบิดแล้วจบเลย
ฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว Rapbeer Rapbeer เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
Rapbeer
เ
ไอเบียร์ขี้โกงไอ้สัตว์
จบด้วยความรวดเร็ว
โอ้ย
บอกแล้ว บอกแล้ว
replay
สามนาทีจบเกมไอ้สัสโคตร
อ่า replay เลยก็นึกว่าแบบเออแบบระเบิดแล้วก็มากลับมาอีกรอบได้
อะไรเนี่ยมียิงยางด้วยโอ้โห
ได้ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้
ดีเอฟกันทั่ว
replay ดีดีเอฟสี่คน
replay ไหม
replay มันต้องเป็น replay
replay
replay หมด กูเป็นหัวเหมือนเดิม
เร็ว
คือตายแล้วตายเลยใช่ป่ะแบบไม่มีเกิดใหม่เนาะ
เออ
เดี๋ยวปรับออกก็ได้เดี๋ยวปรับออกก็ได้
ไม่ต้องปรับออก
ไม่ไม่ได้ปรับมัน replay ไง
เหมือนเดิมป่ะระเบิดเหมือนเดิมป่ะ
มัน replay ไม่ใช่เหรอ
ระเบิดเหมือนเดิมป่ะ
อย่างนี้แหละ
แคน
ระเบิดด้วย เอ๊ะเมื่อกี้อะไรวะ
เพิ่มเวลาหน่อยเพิ่มเวลา
สิบเล็บ
โอ้โห ขับวนรอบสนามบินจนเบื่อ แข่งปกติก็ได้นี่ มีเลนด้วยตอนกลางคืนปะล่ะ
อ่ะยี่สิบหก
โอ้โหได้
ไปรายแรกเลย
ได้เอ้ย
ดิทอยด้วยเฮ้ยไอ้บ้ายี่สิบหกมึงบ้าไหม
ปรับแป๊บปรับแป๊บ
สองรอบก็พอ
เออสองก็พอ
จะถอยได้ฮะ
ดิทอยด้วย
แล้วเปลี่ยนเท่าไหร่
เออ
เอาเอาอีทแลบดีกว่าใครใครที่สุดท้ายในรอบนั้นก็โดนระเบิดไปเลยจบ
เออ
เฮ้ยแมว first person
ได้ first person ไม่ไม่เอาไม่เอา person
เหมือนเหมือนพลาดอ่ะ
เหมือนผ้าให้ไดเป็นหัวแหละ
ท้ายเหรอที่สุดท้ายเหรอ
รอบนี้ผมจะไม่โดนบึ้มแล้วบอกเลย
เฮ้ย
สักพักตั้ม
ตั้ม
เฮ้ยโอ้ย custom vehicle on โอเค
เนี่ยแหละแล้วคนรถแรงๆมันก็เนี่ยแหละ
เฮ้ย ได้รถตัวเองแล้วเว้ย
เฮ้ยกูไม่ไว้ใจรถใหม่เลยสัตว์มาคนดูต้องอยากดูรถใหม่
เอาคันไหนมาวะอยากเห็นจังเลย
เอา เอฟ เอ็ม มา
เด็ดเก้
โอ้ขอยืมเปิดหน่อยดิ
เริ่มเปิด
ถุย
โอ้โห
จียี่สิบเต็มเลยสัตว์
ทำไมอะฮะโบกโบกโบกอะ
รถใครสีชมพูว่าใดป่ะว่าใดแน่นอน
ใจ
นั่นไงกูว่าแล้วสีเดียวเลย
เฮ้ยมีเซนท
ในที่นี้
โอ้โห มีอะไรวะเนี่ยแอดเดอร์
ยายายา
เฮ้ย
จายาจายา
เฮ้ยเฮ้ยพิธาพิธา
เฮ้ย
เอา
เออโอ้ยอุ้ย
ระเบิดกัน
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ตายแล้วตายเลย
เฮีย Rapbeer คิวยูคืออะไร
เบียร์คิวยูเดี๋ยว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 เอาทำไมมาเกิดนี่กันหมด
เอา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 
เอาใครเสียงเสียงใครปิ๊ดปิ๊ดวะ
เอาปิ๊บปิ๊บแล้วปิ๊บปิ๊บแล้วปิ๊บปิ๊บ
ไอ้กูก็ปิ๊ดปิ๊ดอะไรวะหายแล้วกูต้องไปอยู่คนสุดท้าย
เฮ้ยผมอยู่คนสุดท้ายไม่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 
พี่ท้าพี่ท้าเราต้องปองดองกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Rapbeer Rapbeer ผมไงผมชื่อเกมไงจำได้เปล่าจำชื่อผมได้เปล่า
กูไม่เก็บแล้วไปเกม
พี่ถาพี่ถาจำพี่ถาฮัลโหล
อะไร
สุดท้ายสุดท้าย
ฮัลโหล
ตาย
พี่ผมสุรเชษฐ์ไง ฮัลโหลพี่
พี่ถาจะยิงผมหรือพี่
เบียร์แม่งเอาจรวดยิงอัดที่จะตายหมู่เลย
ตายหมู่
เรียกว่าสังหารหมู่ไงกวาดปูพรม
ฆ่ากูเมื่อกี้ได้
เออโดมินเดอร์เราไม่ได้ทำอะไร
ทำไมนายต้องทำเราอย่างนี้ด้วย
เราไม่ได้ทำอะไร
ปล่อยให้ความเงียบ
โอ้บูม
เฮ้ยใครติดติดวะเมื่อกี้
แม่นที่บายได้ยิงอย่างไกลเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยใครระเบิดใครระเบิดใครระเบิด
กูกูจะปิ๊บกูเนี่ย
ไอ้เฟสอยู่ไหนวะแม่ง
กูเนี่ยปิ๊บ
ยิงทิ้งแล้วเก็บนี่ดีกว่าจ้าระวังระเบิดจ้า
ไอ้
ชิบหายแล้วกูที่สี่กูที่สี่
ปิ๊บปิ๊บกันทุกคนเลยเชี่ย
เอาเกมระเบิดคนแรกเลย เกมไปแล้วเกม
ไปแล้ว
เกมไปไหนวะ
ระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยไม่จ่าไปโดนวะ
อะไรแล้วเบียร์
อะไรวะทำไมจ่าขี้โกงงี้วะ
ก็ขึ้นชื่อว่าตัวโกง Rapbeer
เออ
ขึ้นชื่อว่าตัวโกง ดีไม่ตัวเต็งไม่มาตัวเต็งเราไม่มาตัวเต็ง
เฮ้ย
ตัวเต็งอยู่กับมนุษย์อยู่
แน่โดฟินเดอร์รู้จักเราเปล่าเรา
อะไรเหรอ บรรทู บรรทูตามมันบรรทูอย่างน้อยนายก็ไม่โลใครยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เฟสแม่งโคตรรีบ
ไปแล้ว
เอา
รู้จักเดอะแฟตไหมจ่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ตีดตีดตีด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูติดติดไอ้เหี้ยเหลือสามคนเฮ้ยเหลือสามคน
เบียร์
พุ่ง
ตามสนอง
พุ่ง
แล้ว
กูพุ่งแล้ว
แม่งเอ้ยมัวแต่ไปฆ่าคนอื่นกู
นี่ไง
อย่างเงี้ยแหละมัวแต่ไปฆ่าคนอื่นไง ซนไง
โอ้โห ตายเลยเจอระเบิด Rapbeer แพ้
จ้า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 
จะจบอยู่แล้วนิดเดียวเองเสียดาย อ้าว ไม่จบนี่ว่าได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งปิดปิดรัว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 
รัวแล้ว
แม่งรัว
รัวแล้ว Rapbeer
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดน ไม่โดนไม่ใช่เลย
ระเบิดแล้ว Rapbeer ระเบิด
อืมดีฮะ
เฮ้ยไอ้จอ
ตั้มก่อนเข้าขึ้นไป ตั้มก่อนเข้า
แม่ง
ว้าว แวม ได้เขาแวมมาดิ
ฮะ
แวม
เพลงอะไร แวม
เห็นระเบิดไล่หลังเลย เฟสบอกเอาคุยไป
<sighs>
ดี เอ็น เอฟ
ดีเอฟ ไม่ต้องมีคนเข้าเส้นชัยแค่สองคน
โอ้โห
ไปปีหมดแล้วพอแล้ว